อาการไส้ตรงกินปุ๊บออกปั๊บเป็นอาการผิดปกติของร่างกายจริงไหม มีคนเป็นเยอะหรือเปล่า หรือว่าจะมีแค่เราคนเดียวที่เป็น อาการนี้นะคะ เกิดจากการที่ผนังลำไส้เรามีความไวมากกว่าปกติค่ะ หรือเป็น reflex อย่างหนึ่งของร่างกายนะคะ ที่เรียกว่า gastrocolic reflex นั่นเอง โดยจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาที่เรากินอาหารนะคะ โดยเฉพาะมื้อแรกของวันนะคะ เวลาที่อาหารตกลงไปถึงกระเพาะเนี่ยจะมีการกระตุ้นของระบบประสาทนะคะทำให้เกิด gastrocolic reflex นะคะ แล้วก็จะมีการส่งสัญญาณไปถึงประสาทสมองคู่ที่ สิบ ค่ะ พอสมองรับรู้แล้วก็จะส่งสัญญาณมานะคะ กระตุ้นผนังของลำไส้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีระบบประสาทที่เรียกว่า อี เอ็น เอส นั่นเอง ทำให้มีการบีบตัวอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ส่งกากอาหารเก่าที่อยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะคะ ลงไปที่ไส้ตรง แล้วก็ลงสู่ทวารหนักนั่นเอง ทำให้เรามีอาการปวดอุจจาระหรือปวดอึขึ้นมากระทันหันเวลาที่กินอาหารนั่นเองค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่ามีคนที่เป็นเหมือนเราอยู่หนึ่งในสามเลยทีเดียว ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ถ้าสมมติคนเดินมาเก้าคนก็จะมีอยู่สามคนที่เป็นค่ะ ภาวะนี้ไม่ได้อันตรายนะ แต่ว่ามันก็น่ารำคาญเนาะ ต้องวางแผนการเดินทางดีๆนะคะ เช่นอาจจะต้องทานอาหารก่อนล่วงหน้าที่จะเดินทางนะคะ โดยอาการจะเกิดขึ้นภายใน สามสิบ นาทีหลังจากที่เริ่มกินอาหารเข้าไปค่ะ บางคนเร็วบางคนช้าก็แตกต่างกันไปค่ะ ใครที่มีอาการแบบนี้อยู่คอมเมนต์บอกไว้ได้นะ จะได้รู้ว่ามีคนเป็นเยอะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยค่ะ